สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวย เช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมาคำนวณแนวทาง หวยหุ้นจีน VIP นะคะ ทุกคนเช้าบ่ายค่ะพี่น้อง วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะทุกคน ก่อนเราไปคำนวณนะคะ ทุกคนค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะทุกคนค่ะสูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกคนแยกแต่ละรอบเนาะพี่น้องเนาะถ้า FC ท่านไหนไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันไว้เป็น แนวทางก็ได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันใจให้วันละ2ตัวสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มาต่อค่ะพี่น้องค่ะ มาดูวันที่ 10 ก่อนนะคะ เราค่อยไปดูวันที่ 11 นะคะสำหรับจีน VIP เนาะพี่น้องเนาะ หุ้นจีนนะคะ ทุกคนพบกันอีกทีวันที่ 16 เลยนะคะ ทุกคนหยุดยาวมากนะคะสำหรับ หุ้นจีนเนาะหยุดตรุษจีนเนาะพี่น้อง เด่นรอบเช้านะคะ จะให้0และ9บนมา606ล่าง11พี่น้องคะ6 9กับหัวนะคะ ทุกคนคู่06ใจก็ไม่จับให้เนาะพี่น้องเนาะ เด่นมา0นะคะ รอบบ่ายจะให้9และ8บนมา1 7 1ล่าง1 9 9มานะคะ ทุกคนเข้าคู่1 9 9 1เนาะพี่น้อง คู่ตัวเด่นไม่มานะคะสำหรับ รอบ บ่ายนะคะ รอบเช้าเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะเรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวัน7และ2หลุดไหมวันนี้2หลุด7มารอบบ่ายนะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันเดินอยู่ด้วยค่ะพี่น้องคะ ไปค่ะทุกคนลุ้นต่อนะคะลุ้นต่อวันที่11ค่ะพี่น้อง วันที่11นะคะ เด่นรอบเช้าใจคำนวณแนวทางได้อยู่ที่3และ2มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ38 37 31 36 30 32 2ค่ะทุกคน28 27 26 21 20 29ค่ะทุกคนค่ะเด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่8และ7ค่ะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ83 82 81 86 87 89ค่ะ7ค่ะ73 72 76 71 79 70นี่คือคู่ตัวเด่นนะคะ อันนี้คือคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ทุกคนพูดผิดค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน3 2 8 7นะคะ ทุกคนสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบคู่ตัวเด่นนะคะ ให้รอดูท้ายคลิปใจจะให้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ รอบละ4คู่นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นไปพร้อมๆกันค่ะ3 2 8 7ค่ะ38 37 32 28 27 8กับ7รอบบ่าย83 82 87 7 73 72นะคะทุกคน ทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6เลขเบิ้ลประจำวันคือ11นะคะ สำหรับเลข1และเลข6นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ พี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะ พี่น้องคะเอาไปใส่ได้เลยในแต่ละวันนะคะ ทุกคนเหมือนกันนะคะ ทุกคนคะ เหมือนกันทุกหุ้นเลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ รอบเช้า3และ2เด่นประจำวัน1และ6เป็น31 36นะคะ ทุกคนวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะพี่น้อง2นะคะ21 26ค่ะ ใครชอบนอกเหนือจากคู่ตัวไม่เด่นสามารถเลือกได้เลยเด้อพี่น้องแล้วแต่มักเด้อค่ะแต่ว่าอย่าลืมไปกลับน้ำนะคะ ทุกคนสูตรนี้ให้ไปกลับด้วยนะคะ8กับ7รอบบ่ายและเลขเด่นประจำวัน1กับ6เป็น81 86นะคะ ทุกคน วันนี้ใจชอบ8118เด้อพี่น้องพี่น้องแล้วแต่มักเด้อค่ะมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านได้นะคะ7นะคะ ทุกคน71 76ประมาณนี้นะคะทุกคน มักบอกค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับหวยหุ้นจีนนะคะ VIP วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ